เขายืนอยู่บนจุดสูงสุด CaVa มีรายได้มากกว่า 30 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งคนที่ไม่เคยมีเงินขนาดนี้อาจจะคิดว่าโอ้โห ถ้ารวยขนาดนี้มีอะไรจะซื้อให้หมด เข้าใจผิดละ หนังเรื่อง Crazy Rich Asians และพนักงานธนาคารที่ต้องดูแลคนมีตังหลักล้านและหลายหลายล้าน รวมไปถึงแอร์ที่ดูแลคนที่แบบนั่ง business หรือว่า first class พูดเหมือนกันว่าไม่มีใครชอบของถูกของดีของฟรีเท่าคนรวยอีกแล้ว ช้อนส้อมถ้วยจานในลาวน์ธนาคารที่หายไป อาหารบุฟเฟ่ที่ถูกขโมย พฤติกรรมหยาบคายบน business class และก็ first class เป็นฝีมือคนรวยนิสัยห่วยทั้งนั้น แต่สังคมของเราจะซวยหนักเป็นพิเศษ เพราะดันมีคำพูดที่ว่าคนรวยทำไรไม่น่าเกลียด แต่ประเทศที่เจริญแล้วจะบอกถ้ายิ่งรวยยิ่งมีอำนาจแล้วโกง ยิงทิ้งอย่างเดียว นักกีฬาก็คล้ายคนรวยนะฮะ พวกเขามีโอกาสได้เสื้อรองเท้าอุปกรณ์กีฬาฟรีแบบจุกๆ แต่วงในบอก CaVa ไม่ใช่ star และคนรวยธรรมดา นักเขียนชื่อโมลีนาเล่าว่าช่วงที่คาลาเล่นที่ฝรั่งเศสเนี่ยทีมมีสปอนเซอร์ใหม่เป็นสูทนะเป็นแฟชั่นนะ CaVa ใส่แล้วชอบจึงถามทีมงานว่าซื้อได้ที่ไหน ผู้บริหารสูทบอกเอ้ยถ้าชอบเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์คุณเป็นคนดัง แต่ CaVa บอกไม่เป็นไรผมเกรงใจเดี๋ยวไปซื้อเอง นี่เป็นครั้งแรกใน history ที่นักเตะปฏิเสธของฟรีจากสปอนเซอร์ CaVa เนี่ยเป็นคนดีเท้าติดดิน เขาชอบทานข้าวกับพนักงานแม่บ้านรปภ.ของทีม เวลากลับไปที่บ้านเกิดเขาไม่ต้องการอวดหรูติด glam นั่งเครื่องบินส่วนตัว แต่เขานั่งรถบัสสาธารณะสำหรับคนมีรายได้หลายร้อยล้านสิ่งที่เขาทำคือตำนาน แต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ ถ้าคนไม่ว่าจะรวยมากรวยน้อย แต่อยากเท้าติดดิน ประเทศมีรถไฟฟ้ารถใต้ดิน รถบัส ขนส่งสาธารณะที่คุณภาพดีพอให้ทั้งประเทศทุกชนชั้นรับได้หรือยัง โชว์หน้า ปัญหา ลิซ่า ท่าหมา
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจตรงที่ว่าสื่อไทยปกปิดหมดเลยไอ้ที่มีคนวิจารณ์ ในสื่อระดับโลกทั้งหลายเนี่ยซึ่งจริงน่าจะแปลมาให้คนได้เห็นเนี่ยนะไม่มีใครพูดสักรายหนึ่งเรารักได้แต่อย่าไปหลงถ้าเราวิจารณ์ไม่ได้เนี่ยไอ้คำสรรเสริญเนี่ยก็เป็นสิ่งจอมปลอมแล้ว
Subscribe และคลิกดิ่งบน ความสวย จะไม่ชน
แชมป์จัดไป
แชมป์จะไป แชมป์จะไป